สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้มาอีกแล้วนะคะ เจอกันเหมือนเดิม แอดมินคนเดิมนะคะ แอดมินก็หายหน้าหายตาไปหลายวันก็มีงานเนาะ ก็คือไปเรียนมา คือไปเรียนอะไร หลายๆคนก็สงสัยว่าแอดมินไปเรียนอะไรนะคะ ก็ก่อนอื่นแนะนำกันก่อนนะคะ ชื่อสุมาลีบุญชัย อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้อาจจะมาในรูปแบบของวิทยากรค่ะ คือแอดมินช่วงหยุดยาวที่ว่าไม่ได้หยุดหรอกค่ะ ที่หายไปก็ไม่ได้ออกมาคุยกันเป็นทางการนะคะ ก็คือว่าแอดมินได้ไปเรียนเอ่อ Excel Advanced มานะคะ Excel Advanced เนี่ยเรียนตอนเวลาประเทศเยอรมันก็คือต้องตื่นมาเรียนประมาณตีสองนะคะ ตื่นมาก็เรียนพร้อมกับคนไทยในประเทศไทยนะคะ คือโครงการนี้เป็นโครงการหลวงที่เขาจัดขึ้นฟรีของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่ประเทศไทยนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคาม ก็แอดมินเห็นใน Facebook ก็คือเข้าไปในกลุ่มของมหานมหาสารคามฮักเดย์ คือเข้าไปเนี่ยรู้สึกเขาเป็นคำพูดที่น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรู้สึกว่าเสียงจะอาจจะดังค่อยไปนิดนึง ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ แอดมินขออนุญาตใช้ไมค์เนาะ ใช้ไมค์นิดนึง ก็วันนี้ขออนุญาตใช้ไมค์แบบนี้ละกันนะ คงไม่ว่ากัน เพราะว่าฟังแล้วนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ หวังว่า เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินกันไหม ก็คือ
ไปเรียนกับเขาเนี่ย คนไทยเขาก็ตื่นกันแต่เช้า ส่วนแอดมินนะคะ ก็ตื่นตีสอง ก็ได้เล่าให้ฟังแล้วเนาะ ก็คือเรียนน่ะยากมากเลย ตัวเองอ่ะ ติพูดกันตรงๆเลยนะ ไม่ได้หรอก แต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งช่วยไว้ เพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่มหาลัยมหาสารคามที่เปิดใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยเอ่อได้พี่เขาช่วยจนจบคอร์ส คอร์สจบเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด เอ่อ มีนาคม ก็ถือว่าโชคดีไป แกก็ตามเรานะ ส่งการบ้านหรือยัง ทำโน่นทำนี่หรือยัง มาทำการบ้านกันไหม เขาก็ติวให้ตลอด ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับพี่เจี๊ยบนะคะ ก็เป็นผู้ชายที่ขยันมาก เขาก็เป็นคน active เนาะ หลังจากนั้นในเวลาเดียวกันวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เอฟ ซี แอดมินขยันมาก ชมตัวเองนะเนี่ย ชม ชมตัวเอง แอดมินขยันมาก แอดมินไปทำอะไรรู้ไหม แอดมินไปเรียนทำ เอ่อ Fachfoodpflege ก็คือไปเรียน ตัดตัดเล็บมือเล็บเท้าแบบแบบเอ่อหมอของประเทศเยอรมันนะคะ คือที่เนี่ยต้องเรียนนะคะ เพราะว่าเราต้องเรียนรู้เรื่อง anatomy เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ เอ่อเล็บมือเล็บเท้า เรียนรู้เกี่ยวกับเอ่อเอ่อการตรวจวินิจฉัยโรคแล้วก็การเอ่อ เอ่อความสะอาดสุขภาพพลานามัยนะคะ แล้วก็โรคนะคะ เราก็จะมี หลายแบบที่เขาแยกมาให้ แล้วเราก็ไปเรียนเพราะว่าเราต้องการที่จะทำงาน เพื่อสุขภาพโดยตรงให้กับ เอ่อลูกค้าที่เข้ามาหาเรา คือ แอดมินชอบด้านเอ่อ ความ เอ่อ เรียกอะไรล่ะ Health and Beauty อ่ะ บ้านเราเขาเรียกอะไรล่ะ พวกด้านสุขภาพ Wellness แอดมินจะหันมาดูแลสุขภาพ Wellness เกี่ยวกับเอ่อตัวเนี้ยมากเลย เพราะว่าเราทำงานบริการด้าน Wellness Spa นะคะ เราต้องหันมาดูแลเรื่องความสะอาดอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องหันมาดูแลเรื่อง hygiene ให้มากที่สุด เพราะว่าลูกค้าของเราแต่ละคนที่มาเนี่ย เขาเอาเงินมาทิ้งไว้ให้เรา เขาก็ควรจะได้รับสิ่งดีๆกลับไป แอดมินก็ ไปอบรมมานะคะ ก็หนักมาก เพราะว่า <laughs> ตีสองตื่นไปเรียนเอ่อคอมพิวเตอร์ advance แล้วก็เอ่อ แปดโมงครึ่งต้องขับรถไปทำงานที่ไปไปเรียนที่อีกเมืองหนึ่งประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ต้องขับรถไป เป็นอย่างนี้มาสามวันนะคะ พอวันสุดท้ายเนี่ยแอดมินแทบตายเลย จบก็คือจบเลย คือแบบ โอ้โห แทบเอาตัวเองไม่รอด แต่ก็ขอบคุณกำลังใจที่หลายๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้แม้กระทั่งเอ่อเพื่อนเพื่อนๆที่ที่อยู่ที่นี่นะคะ เขาก็รู้นะคะว่าแอดมินเป็นคนขยัน แล้วสิ่งที่ได้มานะคะ ทุกท่าน เอฟ ซี รู้ไหมคะว่าแอดมินได้อะไรกลับบ้าน หนึ่ง เขา ในขณะที่แอดมินได้ไปทำการเรียนที่นั่นนะคะ เขาอาจารย์เนี่ยเขาจะดูว่าแอดมินเป็นคนตรงต่อเวลาไหม เอ่อเขาจะดูหมดเลย การเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวตรง ต่อเวลากิริยามารยาทเอ่อระบบการทำงานที่เราได้ไปทำอยู่กับเขาที่ที่ไปเรียนอยู่กับเขานะคะ เขาดูแม้กระทั่งหนึ่งเช้ามาเขาดูแลแอดมิน ถึงตรงเวลาไหม สองการแต่งตัวเป็นยังไง สามความเตรียมพร้อมก่อนเข้าทำงานเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ก็ผ่านมาได้หมดนะคะ สุดท้ายสุดท้ายนะคะ แอดมินจบคอร์สนี้แล้วนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเอ่อทำเล็บนะคะ ก็จบคอร์สนี้เสร็จแล้ว แอดมินได้ถูกทาบทามให้ ไปเป็นวิทยากรครูสอนนวดไทยในโรงเรียนของเขาค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเขาเนี่ยสะอาดดูดีมีมาตรฐานมาก เพราะว่าเอ่อเขาทำงานร่วมกับรัฐบาลของประเทศเยอรมนี ซึ่งใบประกาศของเขาเนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นของ Bundes เอ่อ Verband Deutschland นะคะ ก็จะเขียนมาเป็นโค้ดของใบประกาศนะคะ ซึ่งใบประกาศของเขาเนี่ยจะมีโค้ดของ Bundes เอ่อเอ่อ Deutschland ติดมาด้วย ซึ่งถ้าแอดมินทำใบประกาศนี้หาย แอดมินสามารถไปแจ้งที่Stadt เมืองของประเทศนั้นๆว่าฉันทำใบเอกสารนี้หาย เขาจะมีโค้ดนะคะ run ออกมาให้ ซึ่งเอ่อโรงเรียนนี้มีมาตรฐาน ไม่ใช่ว่าเราไปเรียนแล้วทำใบประกาศขึ้นมาเอง แล้วก็เอาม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 าแขวนไว้ที่ร้านเอง ไม่ใช่นะคะ ของแอดมินจะเป็นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าโค้ดมันเป็นยังไงนะคะ นี่เลย จะเป็นจะเป็นแผ่นโค้ดอย่างนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ย ตัวเลขตรงนี้กับตรงนี้จะตรงกัน เห็นไหมคะทุกคน จะตรงกัน เพราะว่าคือตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากที่เราได้ไปเรียนแล้วเรารู้สึกดีนะคะ ไปเห็นแล้วก็รู้สึกดีนี่เห็นไหมคะ ก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ชื่อโรงเรียนเราไม่ต้องไปสนใจเนาะ สนใจว่าใบประกาศที่ออกมาแล้วเรารู้สึกเออได้มาแล้วเราได้มาจริงๆ แล้วเราสามารถเอามาใช้งานจริงได้ แล้วเราก็ยังถูกทาบทามให้เป็น อาจารย์สอนนวดไทยที่โน่นด้วย ก็คือตอนที่แอดมินเรียนนวด Fußreflexion นะคะ เขามองว่าแอดมินทำยังไง เพราะว่านวดไทยของเราเนี่ยมีชื่อดังไปก้องทั่วโลก แล้วเขาก็มองท่านวดฝ่าเท้าของแอดมิน ซึ่งแอดมินน่ะเวลาไปสอนนักเรียนข้างนอกนะคะ ในกลุ่มครูเนี่ยของของของทีมครูเนี่ย ก็จะเป็นคนสอนด้านนวดฝ่าเท้าอยู่แล้ว แล้วเราไปเรียนนวดฝ่าเท้า Fußreflexion เพิ่มมากขึ้นของทางการแพทย์นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรานวดได้พริ้วมาก ฝรั่งมาดูเรานวดว่าเรานวดพริ้ว บางคนถ่ายวิดีโอไป แอดมินก็ไม่ไม่ปิดกั้นค่ะ เพราะถือว่า ดีใจที่เราได้ถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นไปนะคะ ก็รู้สึกดีใจ ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ การที่เรามามาเรียนนวดเอ่อมาเรียนทำ Fußpflege เนี่ย เราได้อะไรหลาย ๆ อย่างกลับไปเยอะมากค่ะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไร ขอให้ทำด้วยใจรัก ถ้าเราทำได้ด้วยใจรักแล้ว มันจะออกมาดีทั้งหมด ก็ยังไงแล้วก็อย่าลืมติดตาม Coach Sumalee นะคะ วันข้างหน้าอาจจะได้มาเห็นกันในภาพของการสอนนวดไทยให้กับชาวฝรั่งในประเทศเยอรมนีนะคะ เร็วๆนี้ แต่ก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าเมื่อไหร่ เพราะว่าช่วงนี้โควิด เรายังไม่สามารถที่จะเปิดสอนได้ทันที เพราะว่าทุกคอร์สจะต้องมีการ เอ่อ ได้รับอนุญาตจาก เอ่อ รัฐบาลของเขาว่าเราจะเปิดคอร์สกี่คน มีมาตรการอะไรไหม อนุญาตไหม แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่อนุญาตก็ ดูคุณครูสุมาลีในช่องนี้ไปก่อนกันแล้วกันค่ะ เอาไว้มีอะไรมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ ก็หากท่านใดสนใจอยากจะเรียนนะคะ นวดไทยสัปยะ นวดไทย เอ่อ ก็คือมีไทยเชลยศักดิ์ มีไทย เอ่อ พระราชสำนัก มีนวดฝ่าเท้านะคะ หรือว่านวดไทยยังไงให้ได้ทำงานได้เลย คือ เอ่อ แอดมินจะมีกี่คอร์สสอนให้ โดยที่ว่า เอ่อ จะถามทุกคนว่าต้องการเอาท่าตัดต่อไหม ที่คือเรียนจบไปแล้วทำงานได้เลย หรือว่าจะเอาเรียนตั้งแต่ต้นจนจบไทยสัปยะ หรือว่าจะเรียนต้นตั้งแต่ต้นจนจบ ไทยเชลยศักดิ์กับไทย เอ่อ เอ่อ ราชสำนัก ขอโทษเดี๋ยวจะลืมชื่อนะคะ คือเราจะมีให้เลือก หากท่านใดสนใจที่จะเรียนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ แอดมินยินดีสอนให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ